ตั้มชนม้า งัดคลิปสวน นี่ไม่เรียกตบ
어, 나온다.
ม้าอรนภาโผล่รายการดัง พูดสั้นๆ แต่ได้ใจความ ปมดาราโดนตบที่เกาหลี ชี้เขียนเกินไป ไม่มีอะไรจะพูด ปรับความเข้าใจกันแล้ว วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ กลับมาจะชี้แจง ม้าอรนภากฤษฎีอดีตพิธีกรชื่อดัง ได้ชี้แจงผ่านรายการทุบโต๊ะข่าว หลังอยู่ในเกาหลี และดาราช่องน้อยสี แจ้งความตำรวจเกาหลี เอาผิดดารารุ่นใหญ่ทำร้าย หลังชวนไปกินปู แล้วน้องดาราไม่ไป จนไม่พอใจ เกิดเหตุตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดังที่เกาหลี ตำรวจเกาหลีมาเก็บหลักฐานที่สถานที่เกิดเหตุนั้น โดยเจ้าตัวจะขอชี้แจงทั้งหมดในวันที่ 29 พฤศจิกายน โดยม้าอรนภาเผยว่าที่ทนายดังเขียนก็เกินไป อย่าใช้คำว่าตบ ดิฉันไม่มีอะไรจะพูด และไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ ไม่ใช่คนดังและมีชื่อเสียงอะไร ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจไปจนจบแล้ว ไม่ได้มีอะไร คุยกันธรรมดา โดยในวันที่ 29 พฤศจิกายน กลับมาจะมาชี้แจง ซึ่งกระแสข่าวนี้กลายเป็นเรื่องโด่งดังในโลกออนไลน์อย่างยิ่ง ต่อมาทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า บอกปรับความเข้าใจแล้ว เขาไม่ติดใจยังไง ถึงไปจบที่แจ้งความ บล็อกเบอร์ บล็อกไลน์ เปลี่ยนไฟล์บิน ย้ายโรงแรมหนี ล่าสุดทนายตั้มได้ปล่อยคลิปออกมาแล้วแบบสดๆร้อนๆ โดยเผยนาทีตบ และข้อความระบุว่า ชัดๆ เน้นๆ จุดจบคนมือไว ก็ไปสถานีตำรวจ ไปศาลบ่อยหน่อยแล้วกันนะครับ เห็นในไอจีบางคน ลงเรื่องเกลือกับน้ำตาล ในความคิดผมทั้งคู่มันก็มีความสำคัญไม่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้ ที่น่ากลัวไม่ใช่สองสิ่งนี้ แต่เป็นคนที่ทำผิด ทำพลาดหลายต่อหลายหน แต่กลับไม่เคยคิดโทษตัวเอง จนจะเข้าวัยแซยิดยังคิดไม่ได้ แก่เพราะกินข้าวโดยแท้
어, 나온다.